สวัสดีครับวันนี้กับผมนะครับ นัดกับช่วงอัปเดต car dealership tycoon นะ อ่าผมขอเวลาแป๊บนึงครับ ผมขอแก้ข่าวครั้งที่แล้วนะครับ ผมเนี่ยจะพูดว่า ช่วงปีใหม่เนี่ย น่าจะไม่ค่อยได้ลงคลิปครับผมนะ แต่ผมจะเผลอพูดผิด แต่พูดเป็นคำว่า เออถ้าจะไม่ผิดเขาเรียกว่าคำว่า จะลงคลิปต่อไปช่วงปีใหม่ ผมก็ลืมนะครับผมนะ ผมก็ขอโทษด้วยแก้ข่าวประกาศครั้งที่แล้ว อ่ะผมจะมาลงคลิปอัปเดตใหม่ครับผมนะ เมื่อเมื่อคืนเขาได้ทำการอัปเดตรูปภาพรถคันนี้เข้ามา รูปภาพรถคันนี้เข้ามานะ ตอนผมเห็นครั้งแรกผมคิดเลยว่ามันคือรถปากานี่ แต่ผมจำรุ่นไม่ได้ ผมจำชื่อรุ่นมันไม่ได้เลย รุ่นมันอ่านยากมากจำได้แค่ชื่อ ก็ขอโทษด้วยครับผม ผมเนี่ยทำการสมัครไอ้นี้ ทวิตเลย นี่เพื่อมาเจาะหาข้อมูลมากมายเกี่ยวกับเกมนี้ มี TikTok ด้วย เดี๋ยวผมให้ดูสำหรับคนที่ไม่อยากกดติดตาม หรือเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เออติดตามถูกแล้ว อะไรเนี่ยการแจ้งเตือน ช่างมันเถอะครับ ใครที่อยากรู้ว่าชื่อทวิตผมเป็นยังไงพิมพ์ NUT STUDIO ก็หมดนะ เอาหน้าปกจากไอ้นั้นมาด้วย เฮ้ๆหน้าถีบ นี่คือสิ่งที่ผมจะมาบอกเกี่ยวกับไอ้นี้ และตอนนี้เนี่ย มันจะอัปเดตแล้วหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปใน Roblox ดูครับนะ เดี๋ยวผมจะตัด ไม่ใช่ตัดคลิปดิเขาเรียกว่าไงนะ เดี๋ยวพอผมอัดคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปถ่ายหน้าจอมาดูไอ้นี้ อ่ะพูดอะไรเล็กน้อย อืมโทรศัพท์ดีจริงๆรอแป๊บนึงนะครับเน็ตมันช้า พระเจ้าช่วย วันเนี้ยออกไป โอเค โอ้ยค้างเว้ย ค้าง ช่วยด้วยค้าง อ๋อแล้วก็อีกอันนึง Ferrari สี่แปดแปด มันอ่านว่า มันอ่าน Fiesta หรือ Piasta หรือ Pasta Pasta ของกินไม่ใช่นะหิวหรือเปล่าเนี่ย มันอ่านว่ายังไงวะ สี่แปดแปด Pasta Fiesta หรือยังไง รู้ข้อมูลไม่ต้องคอมเมนต์ เดี๋ยวไปหาเองไปอ่านเอง ตกใจหมด โอเค เดี๋ยวผมจะทำการตัดคลิปไปต่อตอนในเล่นเกม Roblox เนี่ยนะครับ มาเจอกันต่อหน้ากล้อง